อเมริกาทำท่าจะปฏิเสธการซื้อเครื่องบินขับไล่โจมตี F-35 ของกองทัพอากาศไทย แต่ไม่รู้ทำไมไม่ปฏิเสธให้ชัดเจนกันไปเลยว่าไม่ขายให้ ดูทรงจะเล่นแต่เกมการเมืองระหว่างประเทศ ต้องการขู่ไทยตามฟอร์มหรือไม่อย่างไร แต่ถึงกระนั้น ชาวโซเชียลไทยก็ไม่สนใจ ไม่ขายก็ไปซื้อที่อื่นได้ คลิปนี้ผมจะขอนำเสนอข้อมูลของเครื่องบินที่ชาวโซเชียลไทยอยากได้มาแทนเจ้า F-35 กันนะครับ เป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวาง หลายคนชอบ หลายคนไม่ชอบ คลิปนี้ก็ลองรับชม Gripen E รุ่นใหม่ลำล่าสุดกันดูนะครับ ชอบไม่ชอบคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ โดยเจ้า Jas 39 Gripen E เครื่องบินขับไล่ที่สร้างขึ้นเพื่อตอบโต้และกำจัดภัยคุกคามขั้นสูง ถูกพัฒนาขึ้นในปี 2010 โดยการอัปเกรดมาจากรุ่นก่อนหน้า คือ Jas 39 Gripen CD ทำให้ Gripen E กลายเป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์ และขยายขีดความสามารถในการปฏิบัติการมากขึ้น ตัวเครื่องถูกปรับปรุงให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น เพื่อรองรับเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนตัวใหม่จาก General Electric F414 แรงขับเพิ่มเป็น 22,000 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ช่วยให้เพิ่มน้ำหนักบรรทุกได้ถึง 16,500 กิโลกรัม สามารถติดขีปนาวุธได้เพิ่มมากขึ้น เช่น ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ Meteor ที่สามารถติดตามและทำลายเป้าหมายระยะไกล 130 กิโลเมตรได้ถึง 7 ลูก รวมทั้งติดตั้งขีปนาวุธพิสัยใกล้ IRIS-T ได้อีก 2 ลูก เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจจับเข้าปะทะ และทำลายเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ เปลี่ยนเรดาร์ตัวใหม่เป็น Select ES 05 Raven AESA มีความไวสูง พร้อมระบบค้นหาและติดตามเป้าหมายด้วยอินฟราเรดของ Skyworks G ระบบเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธี อากาศสู่อากาศ และอากาศสู่พื้น ทั้งนี้ยังมีการเพิ่มระบบ HMC ให้ AI เข้ามามีส่วนในการรวบรวม และวิเคราะห์ข้อมูลให้แก่นักบิน ช่วยให้นักบินสามารถตัดสินใจในภารกิจที่ซับซ้อน และวิกฤตได้รวดเร็วมากขึ้น โดยคุณสมบัติหลักๆ ที่เปลี่ยนแปลงและปรับปรุงก็จะประมาณนี้นะครับ ปัจจุบันมี 2 ประเทศที่ทำการสั่งซื้อ และอยู่ระหว่างการส่งมอบให้ครบตามสัญญาก็คือ ประเทศสวีเดน 60 ลำ และบราซิล 36 ลำ ส่วนราคาจะอยู่ที่ 85 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อลำ ราคานี้แม้จะแพงกว่า F-35 แต่ซื้อมาแล้วก็มีการแบ่งปันเทคโนโลยีจากผู้ผลิตแบบไม่กักพูดคุยต่อรอง แบบผู้ขายและผู้ซื้อได้ สบายใจกว่าค่ายอเมริกาที่ต้องการเล่นแง่การเมืองอย่างเดียวนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ